ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้องอู่ล้องชาน ซึ่งกะหลายๆคลิปเนาะ ทุกคนก็สิมาคอมเมนต์ว่า อู่คือบ่ตอบคลิป อู่คือบ่ตอบคลิปซี้นะ ตอบคอมเมนต์คลิปซี้นะ อ่าบ่แม่นว่าอู่บ่ตอบคอมเมนต์คลิปนะทุกคน หลังจากที่อ่าตอนอาทิตย์ที่แล้วที่หมู่น้องอู่มา หรือว่าอันเดอหั้นก็คือแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่อู่ยุ่งแฮงเนาะ แบบหมู่มาแล้วก็พาหมู่ไปอ่ากางเต็นท์นอน ไปหั้นไปนี่ ไปถ่ายคลิป แล้วมาก็เมื่อยเนาะ บ่มีเวลาแด่ แล้วก็มานั่งตัดคลิป แล้วก็อัปลงซี้นะ แล้วก็บ่มีเวลาแด่ แล้วก็ไปหั้นไปนี่ ซึ่งเมื่อคืนนี้อูก็ตอบไปได้อยู่สามคลิปเนาะ เมื่อยแฮงอยากนอน อูก็เลยนอนก่อนเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาตั้งใจตอบใหม่อีกเนาะ เพราะว่าอ่ายังค้างอยู่หลายคลิปอยู่เนาะ บ่แม่นว่าอูบ่ตอบคอมเมนต์เนาะ ตอบคอมเมนต์อ่าตอบคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าอาจจะตอบช้าเนาะ เนื่องจากว่าอูลงมื้อละสองคลิป อูลงมื้อละสองคลิป แล้วอูก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างอีกเนาะ บ่แม่นว่าอ่าทุกคนเห็นแต่อูเฮ็ดคลิปเด้อ อูทั้งไปตลาดให้แม่ ขายเครื่องให้แม่ อ่าเดี๋ยวนี้หั้นมีเวียกมาเพิ่มอีกก็คือไปเลาะถ่ายเออถ่ายคลิปนี้เป็นเวียกประจำอูอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีเวียกมาเพิ่มอีกก็คือไปเวียกวัดเวียกวาเนาะ เนื่องจากมีเจ้าศรัทธามา ก็มีเวียกมาเพิ่มเป็นอ่าทุกมื้อนี้มีเวียกอยู่เพิ่มอยู่อีกอ่าปกติเฮ็ดเวียกอยู่สองอย่างเนาะ ก็คือแบบอ่าเฮ็ดคลิปแล้วก็ขายเครื่องช่วยแม่ไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะ เดี๋ยวนี้มีเวียกมาเพิ่มก็คือเป็นสามอย่างเนาะ ก็คือไปวัดอีกเนาะ <laughs> ก็อ่าเดี๋ยวนี้อันอู่หั้นมีปัญหาแข้วเนาะทุกคนอ่าคือเรื่องฟันคุดเนาะ เรื่องฟันคุดหรือภาษาลาวเอิ้นแข้วซาวเนาะ อูอยากไปลกอยู่แต่ว่าอ่าที่ที่แรกอันว่าจะลกอยู่บ้าน แต่อูบ่มั่นใจอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมืออิหยังเนาะ อูก็เลยว่าอูสิไปอ่าลกแข้วอยู่เวียงจันทน์เนาะ แต่ว่าอ่ารอท่าให้อ่าวัดอิหยังอ่าอ่าวไข่หน่อยหนึ่งก่อน แบบว่าเพิ่นมาปูกะโหลเพิ่นมาอิหยังก่อน แล้วอูจั่งค่อยสิอ่าจั่งค่อยสิอ่าไปเวียงไปลกแข้วเนาะ แต่ว่าในการไปลกแข้วนี่ก็อยากไปเทื่อเดียว อยากไปหลายอย่างหั้นนะ ก็เลยแบบรอท่าให้เวียกอิหยังมันแล้วก่อน แล้วจั่งสิไปลกแข้วเนาะ เพราะว่าอ่าแข้วกรามฟันกรามหม้องฟันคุดหม้องนี้มันเริ่มแหย่ออกมาละ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเจ็บเนาะทุกคน แล้วก็คลิปใดที่แบบอ่าอู้บ่ทันตอบเป็นคำเว้าอิหยัง อู้ก็อาจจะกดหัวใจอิหยังให้เนาะ ให้รู้ว่าอู้นี่ยังอ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่เด้อ แล้วก็อันอันอันเดออันเดอไปเนาะ แบบว่าอ่ากดหัวใจให้แบบนี้ประมาณนี้เนาะอ่าบางคนอาจจะบ่ได้ตอบแบบเป็นคำเว้ายาวๆอิหยังหั้นน่ะอ่าบางเทื่ออู้อาจจะอ่ากดหัวใจอิหยังให้เนาะ ตามคำถามที่เพิ่นถามมาซี้หั้นน่ะ เพราะว่าช่วงนี้นี่อ่าคาเวียกหลายยุ่งเวียกแฮงเนาะทุกคน ก็ตอนนี้หั้นจักหน่อยเด้อ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเนาะ ใส่ละ เอ้ยบ่เห็นบ่เห็น นี่กำลังนึ่งข้าว อันนี้มันแตกยังบ่ได้ไปตลาดยังบ่ได้ไปซื้ออ่ากำลังนึ่งข้าวแล้วก็สิซักเครื่องเนาะ นึ่งข้าวแล้วแล้วก็จะซักเครื่อง แล้วก็สิออกไปอ่าสวนยางเนาะ เพื่อไปจกยางขาย มื้อนี้ก็มีเวียกอีกแล้วเนาะ หลังจากที่ไปจกยางมาขาย ภารกิจมื้อนี้ก็คือไปจกยางมาขายแล้วก็อ่าไปอ่าวัดเนาะ ไปวัดไปเบิ่งพ่อกุ๊กกิ๊กจะอ่า ເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ພໍ່ກຸກກິກຈະເລີ່ມປູກະເບື້ອງເນາະ ຫຼືວ່າປູກະໂລ້ເນາະ ປະມານນີ້. ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ໄປນັ່ງຟັງອ່າເລື່ອງເພິ່ນ ເລື່ອງວັດອີ່ຫຍັງຢູ່ ແຕ່ວ່າຈັກເນາະ ອ່າ ຊິເຮັດຄລິບມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຊິເວົ້າລາຍລະອຽດໃຫ້ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າ <laughs> ຕອນນີ້ຫັ້ນມາເວົ້າເລື່ອງຄອມເມັນກັນກ່ອນເນາະ. <laughs> ບາງຄົນວ່ານ້ອງອູບໍ່ຕອບຄອມເມັນແນວນັ້ນແນວນີ້ ກໍຄືຕອບຢູ່ເດີ້ ແຕ່ວ່າອາດຈະຕອບຊ້າ ເນື່ອງຈາກວ່າອ່າ ເນື່ອງຈາກວ່າ <laughs> ຊ່ວງນີ້ອູຄາວຽກເນາະ ຊ່ວງນີ້ອູຄາວຽກ. ກະຕອນນີ້ກໍໝູ່ນ້ອງອູກໍໄດ້ເມືອຢູ່ວຽງຈັນເປັນມື້ທີ່ສະ ເມືອເປັນມື້ທີ່ສາມ ມື້ທີ່ສອງນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ຄັນຖ້າວ່າມີໂອກາດອູໄດ້ໄປວຽງຫຼືອີ່ຫຍັງ ກະອາດຈະໄດ້ເຈີກັນ ອາດຈະໄດ້ເຮັດຄລິບຮ່ວມກັນ ຫຼືວ່າອ່າຖ້າມີໂອກາດດີໆ. ແຕ່ວ່າອູກັບໂຕ້ຍຫັ້ນນັດກັນໄວ້ແລ້ວ ເລື່ອງອ່າຈະໄປອ່າ ຈະໄປລ່ອງແຈ້ງນຳກັນເນາະ ໄປໜ້າໜາວເນາະທຸกคน จะไปล่องแจ้งในช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าจะไปตอนอ่า เขาเจ้าเอิ้นอิหยังเกาะ ไปหน้าหนาวไปปีนภูหมอกเนาะทุกคน ไปหน้าหนาวไปปีนภูหมอก อาจจะได้ไปอ่าล่องแจ้งนำกันเนาะ แต่ว่าจะไปตอนประมาณหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าเว้ากันไว้แล้ว <laughs> แต่ว่าอันถ้าว่าได้กลับ ถ้าว่าได้เมือเวียงก็อาจจะมีการไปอ่าย่างป่าอีหยังนำกันอยู่เนาะ เพราะว่าอ่ามีทริปที่จะออกไปร่วมกันอยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน อูกะช่วงนี้อูก็พยายามอ่าอูก็พยายามแบบอยากสรรหาคอนเทนต์ อยากอ่าถ่ายมุมนั้นมุมนี้ให้ทุกคนได้เบิ่ง เช่นที่หมู่น้องอูมาเนาะ ซึ่งอูถามว่าอันที่ทุกคนมักเว้ามาว่าเอออันมีหมู่ผู้ชายมาอยู่บ้าน อันเดียวมันเสียหายเด้ออ่าอันนี้ก็แล้วแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดทัศนคติของแต่ละคนเนาะบ่คือกัน อูก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ แต่สำหรับตัวอูเองแล้วมีหมู่มาในครั้งนี้ อูรู้สึกว่าอูอ่าได้เปิดมุมมองความคิดของตัวเองใหม่ๆเนาะ แล้วก็อ่าได้รู้จักการถ่ายอ่าทำแบบภาพมุมสูงอีหยังอีหยังซี้หั้นน่ะ อูรู้สึกมักแฮงเนาะในการแบบว่าถ่ายภาพมุมสูงอีหยังซี้ ซึ่งอ่าหมู่น้องอูก็ได้ช่วยเหลือน้องอูด้วยการแบบเอาโดรนของตัวเองถ่าย แล้วก็อ่าให้อูเอามาตัดต่อใส่ในคลิปของตัวเองเนาะซี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับการถ่ายคลิปของอูไปในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ถึงการที่แบบอ่า perfect อีหยังดอก ก็ยังแบบไปแค่ระดับหนึ่งซี้หั้นนะ แต่ว่าอืมอันสำหรับอันการซื้อโดรนครั้งนี้อูก็ได้ปรึกษาโต้ยอยู่เนาะว่าอูอูก็สิซื้อๆอยู่ เพราะว่าเห็นโต้ยบินแล้วเลยว่าอูก็ได้ลองบินของโต้ยแล้วรู้สึกมักหลายนะทุกคน <laughs> ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะมาแจ้งประมาณเท่านี้เนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ แล้วก็พร้อมกับบรรยากาศหมอกทางด้านหลังเฮือนน้องอู แล้วน้องอูก็สิซักเครื่องนี่เห็นบ่เครื่องเต็มซามเลย แล้วก็อ่าจะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย